สวัสดีไหมคะสวัสดีค่ะลุงป้าค่ะ สวัสดีลุงป้าก่อนค่ะเร็ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามากิน กินขนมจีนกับน้องปีใหม่ค่ะ มาลุงป้ากินขนมจีนกับน้องปีใหม่ค่ะเห็นไหมเนี่ย
พูดกันไหนเลย
โอ้โหคำใหญ่เลยทำไมเอามือจับล่ะคะ มาจ้ากินขนมจีนกันนี่ค่ะลืมลืมลืม ลืมให้ดูลืมให้ดู คุยกับลุงป้าเดี๋ยวเรียกลุงป้ากินด้วยเดี๋ยว
ป้ามีก๋วยเตี๋ยวแล้วจับน้องมาจ้า
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกขนมจีน นี่ค่ะว่ามืดไหมเนี่ยมืดมืดปะ
อืม
มืดเหรอ เห็นไหมคะ ไม่มืด อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมากๆเลยเหรอคะ โอ้กินขนมจีนกับน้องปีใหม่ค่ะ
โอ้ พี่จะไม้น้อยถ่ายดู
อืม เห็นไหมเนี่ย
เห็น
มาจ้า กินขนมจีนกับน้องปีใหม่กับยาย่าค่ะ
มีเยอะมากเลย
นี่
มีต้มน้ำด้วย
เนี่ย ขนมจีนละเนี่ย ขากระเป๋งเลย ผักเราค่ะผัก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 
แม่แม่ไม่เอาชมนะไม่จิบเองเลย
อ่ะเอามือหยิบเลยเหรอลูก อันนี้ กับข้าว ผักเราค่ะ เยอะเยอะ
มีหอมด้วย
นี่
แม่ดูสินี่คืออะไรอ่ะ
ผักเขียวค่ะ
ไม่เขียว
นี่ย่าก็กิน ย่าก็กินกิน
เรากินหน่อย
มันก็เหมือนกัน
เรากินหน่อย เรากินหน่อย
มันไม่เหมือนกันนะมาจ้ากินด้วยกันค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยจังเลยค่ะ
ยังไม่เอานี้ล่ะ
นี่ย่าเอาเลือด เลือดชิ้นเลือดไปเลยเลย ชิ้นเลือดชิ้นไก่
ไม่ไม่เชื่อ
ฮะ
ที่หมิง
ชื่อหมีโอ้โช ตรีน <laughs> ชอบกินตรีน ตรีนจ้ะตรีน มาเด้อจ้ากินด้วยกันจ้าแซ่บๆนี่ ถูกปากนะ ไหนย่าขอผักหน่อยดิ ย่าชอบกินใบแมงลัก
ย่าเอาน้ำให้หน่อย
ฮะ
เอาน้ำให้หน่อย
เอาน้ำ เนี่ยป้าหนูไปเอาน้ำให้เลย
ไปเอาน้ำให้หน่อย
ได้ยินไหมป้าเอาน้ำให้หน่อย ชอบกินใบแมงลัก โอ้โห อึกเลย นี่ ผักเยอะๆเลยชอบกินใบแมงลัก
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไม่มีหรอกใครอ่ะ
ฮะ
บุ้งเหรออะไรอ่ะ
อยากกินผักใบแมงลัก ชอบย่าชอบกินใบแมงลัก
ป๊าป๊าหนูไม่สนใจหรอก
อืม
กินกันก่อนเนาะ
อืม ตูได้ยินไหม
อะไร
ป๊าป๊าหนูไม่สนใจหรอก เขาว่าไม่สนใจเขา
นี่เขาแบบดูดูดีทำอ่ะ
อืม
นี่ค่ะไหนมันที่
ใครหิวก็มานะคะใครหิวก็
คำไหนเลย
ใครหิวทะลุมาเลยค่ะมากินกับน้องปีใหม่
อ้าวแล้วคำไหนเลย
อื ม
น้องไม่คำไหนมั่งนะ ยายคำไหน
อืม
อืม เอาใจช่วยหน่อย
ขอบคุณค่ะยัง
จ้า
อืม ย่าคำใหญ่ๆเลย
เราไม่คำใหญ่เลย
น้ององศาตื่นยังอะไปหาเนาะไปเอาขนมจีนให้น้ององศาเมื่อกี้
น้องไม่เอาไปแล้วไง
เหรอแล้วน้องตื่นยัง
ยังไม่ตื่นเลย
อ๋อน้องยังไม่ตื่นเลย มาจ้า
แล้วมันใส่อันนี้ให้เราไหมอ่ะ
ไหน ใส่อะไร
ใส่อันนี้อ่ะ
ใส่เนี้ยใส่แล้วไงแม่บิวใส่ให้แล้ว
ไม่ใส่ให้เราเหรอ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากๆเลยเหรอ
เออมันกินแล้ว
อ่า
อืม มันดู แม่ไม่ทำไหนนะ
อืม
ไม่ทำไหนไม่ได้คำไหนนะไม่คำไหน นี่
บอกปู่ยุทธย่าเอ๋มากินขนมจีนกัน
นี่นี่คำไหนอยู่ยี่
คำใหญ่เนี่ยย่าคำใหญ่เลย
คำไหนเหมือนน้ำใหม่เลยนะ
คำใหญ่ๆเลยค่ะ
อื
อืม
ไม่คำไหนมั่งนี่คำไหน อืม
อืม อร่อยมากๆเลย
อร่อยมากเลย
คำใหญ่ๆเลย
อ๋อทำแบบมากเลย
อืมคำใหญ่มากเลย
แม่ ให้ทำใหม่สิ อืม
อืม ถ้ากินคำใหญ่มากเลย มาจ้า มากินด้วยกันจ้า อืม
นี่ทำหน่อยสิ
คำใหญ่คำใหญ่แล้ว เดี๋ยวยาคำใหญ่คำใหญ่
ไม่ทำอะไรเหมือนน้ำใหม่เลย
อืม อย่างเข้มอย่างข้นเลยมันมากเนี่ยคำใหญ่
นัทเดง
อืม
อืม อืม อืม เอาถึงด้วยกันจ้านี่
อืม กินเตี๋ยวกับน้องปีใหม่ค่ะ เขาไม่เรียกขนมจีนหรอก เขาเรียกเตี๋ยว
เดี๋ยว
เตี๋ยว เรียกเตี๋ยว
เอาไม่ทำไหนเลย
คำใหญ่คำใหญ่เอาละ
อืมื
อ ม อืม
มันไม่รู้จะพาไม่กินเจียวถูกค่ะ
อืม
นี่เจียวไม่ดูละใจเหรอ เจ็บตา
อืม
เจ็บตาทีนี้ตาบอด
ใช่
แม่ดู ดูตังผู้ มันจะพูดตาย
เขาโอ้ดูชมพู่ตาย โอ้ถ้าไม่รู้โอ้
อืม
เขาบอกดูชมพู่ตาย เขาบอกกินคำใหญ่ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ ดูโทรศัพท์อะตาบอด อืม ครับถั่วพูค่ะ
นี่ค่ะ
อืม
แล้วค่ะมันก็อืม
อืม เจ้าค่ะตีนดีกว่า
น้ำ
ตีนละอวบอวบไปเลยเลย อืม อืม เปื่อย อวบอวบ ชอบกินเลือด ลูกชิ้น ให้ไม่ได้ชิมลูกชิ้นเลย
ยอดแล้ว
<coughs> ป๊าบอกป๊าป๊าไปทำให้เลย
เราจะมาให้ไม่เกี่ยวหน่อย
อืมทำเตี๋ยวให้ลูกดิตัว อืม
หมดแล้วเหรอ โอ้กินเยอะเก่งจังเลย
เก่งเพราะอยากกินตั้งแต่เมื่อวาน แต่มันกินละมันแข็งขนมจีน
บ๊าบ้าใจเยอะ
อืมเดี๋ยวน้ำหก
เดี๋ยวบ้าใจนี้ด้วยบ้าใจนี้ด้วยใจ บ้าเขาบอกว่า
อืม
พอเด็กขึ้นไป
ดูนี่เนี่ย ต้มโขลกใส่อย่างข้นเลยนะ ใส่อย่างเยอะนะ เนี่ยเนี่ยดูยาย่า
อะไรไหม
น้องติวน้องปีใหม่ดูยาย่า
ได้
อร่อยมากเลย
อร่อยมากๆเลย ไม่สวยด้วย
มากินอะไรอ่ะ
กินหมู
จะหมดละอย่างเยอะเต็มจานเลยดู อร่อยทำให้ได้ก็อร่อยตลอด ทำเองกินเองก็ต้องอร่อยเนาะ คลิปนี้ลาแค่นี้นะคะ ลาก่อน
บ๊ายบาย
บอกอย่าลืมกดติดตามน้องปีใหม่กับยาย่าด้วยนะคะ
น้ำ ไง นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยๆอืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ต่อจ้า
เดี๋ยวกินต่อจ้าโอ้